ท่านกรรมาธิการครับ ก็นำเสนอแต่ละลุ่มน้ำนั่นแหละครับแต่ว่าก็สรุปสั้นๆหน่อยละกันเชิญครับ
ท่าน ผมห้านาทีท่านประธานห้านาที ท่านประธานที่เคารพ ผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่บัญชีรายชื่อ รองประธานกรรมาธิการน้ำทั้งระบบในฐานะประธานลุ่มน้ำตะวันตก ท่านประธานครับ ที่จริงว่าจะพูดให้มากกว่านี้แต่เวลาเร่งรัดนะครับ เวลาท่านสมาชิกเร่งรัด แต่ยังไงต้องขอกราบขอบพระคุณที่จะขอเอ่ยชื่อ ท่านผู้แทนที่ไปด้วยกันประจำอย่างเช่นท่านพรเทพ ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราไปด้วยกันประจำนะครับ ท่านประธานครับลุ่มน้ำตะวันตก แบ่งออกเป็นสองลุ่มน้ำหลักๆก็คือ ลุ่มน้ำแม่กลองและลุ่มน้ำเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ นะครับ ลุ่มน้ำนี้ลุ่มน้ำเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นี่ รวมทั้ง จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรี สมุทรสงครามเพชรบุรีนะครับ เป็นจังหวัดหลัก นอกจากนี้บางก็จะมีบางส่วนของจังหวัดตากอุทัยธานีและสุพรรณบุรีนครปฐม สมุทรสาครและชุมพรด้วยนะครับ ลุ่มน้ำแม่กลองอีกลุ่มน้ำคือลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ ลุ่มน้ำแม่กลองเนี่ยพื้นที่เนี่ยเป็นที่ราบสูงส่วนหนึ่งนะครับ ตอนบน ส่วนตอนล่างนั้นเป็นที่ราบลุ่ม นะครับพอฝนตกมาก็จะเป็นจุดอ่อนของลุ่มน้ำนะครับ ทำให้ น้ำได้ มารวมกันแล้วก็ท่วมนะครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ลุ่มน้ำแม่กลอง เป็นพื้นที่ที่รับน้ำ นะครับเพื่อที่จะเอาน้ำทั้งหมดของลุ่มน้ำแม่กลอง นะครับ ของน้ำในในแม่กลองทั้งหมดเนี่ยมาเติมน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับ เพื่อที่จะขับไล่น้ำน้ำเค็ม นะครับในปีหนึ่งปีปีหนึ่ง นะครับเราจะต้องเอาน้ำจืด จากลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ ประมาณ ห้าร้อยถึงพันลูกบาศก์ พันล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มาไล่น้ำเค็มที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราไปศึกษา ท่านประธานที่เคารพครับ ทั้งสองลุ่มน้ำคือลุ่มน้ำเพชรบุรี ลุ่มน้ำแม่กลองเป็นลุ่มน้ำที่มีน้ำนะครับที่ไปศึกษาคือมีน้ำอยู่แล้วนะครับเป็นส่วนดีหน่อย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือปัญหาที่น้อยที่สุดจากหกลุ่มน้ำที่เราแบ่งเป็นอนุท่านประธานครับ ในส่วนของ โครงการที่ผลักดันของลุ่มน้ำตะวันตก ที่ผลักดันคือโครงการของลุ่มน้ำเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ลุ่มน้ำเพชรบุรีนี่ พื้นที่ส่วนหน้าก็คือเป็นที่ราบสูง นะครับแล้วก็ น้ำได้ไหลลงสู่ทะเลนี่ ไวมากนะครับ บางครั้งก็จะมีการท่วมโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพราะฉะนั้น โครงการหนึ่งที่เกิดขึ้นคือโครงการ ขุด แม่น้ำเพชรบุรีสายที่สองนะครับซึ่งเป็นโครงการของ ทางราชการที่มาแล้วแต่อนุกรรมาธิการลุ่มน้ำตะวันตก เมื่อไป ดูงานศึกษาดูงานพบว่า พี่น้องประชาชนไม่ต้องการให้น้ำที่เป็นน้ำจืดน้ำฝนไหลลงทะเลไวเกินไป จึงได้ปรับเปลี่ยนโครงการจากคลองดีหนึ่ง นะครับมาเป็นการขุดลอกคลองมาเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำ ในลุ่มน้ำเพชรบุรีนะครับ งบประมาณที่ตั้งไว้ที่จะขุดก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับไม่ใช่น้อยเลยนะครับเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนจากการขุด แม่น้ำเพชรบุรีสายที่สองมาเป็นการปรับปรุง แหล่งน้ำอย่างเช่น ห้วยศรีประจันหรือแก่งกระจานเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ ในการศึกษาของอนุกรรมาธิการได้ศึกษาไปถึง บริเวณบึงธรรมชาติอย่างเช่นบึงบัวที่อุทยานอุทยานสามร้อยยอดนะครับให้มีการปรับปรุงผันน้ำจากน้ำกร่อยให้เป็นน้ำจืดนะครับให้พี่น้องเข้าไปใช้ ให้ได้เกิดประโยชน์นะครับที่มีอยู่ประมาณ สองหมื่น ไร่นะครับท่านประธานที่เคารพนะครับ น้ำฝนจากเขื่อนวชิราลงกรณ์เมื่อปล่อยมาที่ ลุ่มน้ำแม่กลองนะครับปรากฏว่าประโยชน์ที่ไหลจากเขื่อนวชิราลงกรณ์หนึ่งนี่ไหลลงมา มันไวเกินไป ทางอนุกรรมาธิการเลยเสนอให้ตั้งเขื่อน อีกเขื่อนหนึ่งขึ้นมาคือเขื่อนบ้านจันเด นะครับใช้งบประมาณประมาณ สี่พัน ล้าน นะครับ เพื่อให้มีการปรับปรุงให้น้ำ เป็นการเพิ่ม น้ำในบริเวณ ลุ่มน้ำแม่กลองขึ้นมาอีกนะครับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกักเก็บน้ำนี่ท่านประธานที่เคารพครับ คณะอนุกรรมาธิการได้ศึกษาแนวทางทั้งหมด ของลุ่มน้ำตะวันตกทั้งหมดหกสิบแปดโครงการนะครับทั้งนักวิชาการจาก กรมชลประทาน ที่สิบเอ็ดนะครับชลประทานที่สิบเอ็ดชลประทานที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับสำนัก ทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กรมทรัพยากรน้ำ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับได้ประเมินโครงการทั้งหมด แล้วก็ผลักดันโครงการส่วนหนึ่งเข้าไปสู่กรรมการน้ำแห่งชาติที่มีรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็ได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งได้ไปทำแล้วเช่นประปา ประปาที่ห้าของสมุทรจังหวัดของจังหวัดสมุทรสงคราม ก็ได้รับงบประมาณไปบางส่วนแล้ว ทีนี้ โครงการหกสิบแปดโครงการนี้ก็มีงบประมาณซึ่ง ทางราชการทางราชการได้เสนอขอมาผ่านคณะอนุกรรมาธิการมานะครับ ผมจะขออนุญาตกราบเรียนนิดนึงนะครับเพื่อเป็น เพราะว่ามันไม่ได้บรรจุในเล่ม ท่านสมาชิกอาจจะไม่สนใจจะไม่อาจจะได้สงสัย ท่านประธานที่เคารพครับ โครงการต่างๆส่วนหนึ่งอยู่ในเล่มสีฟ้าฟ้า มันบรรจุไม่ได้ ทางคณะกรรมาธิการได้พิมพ์อีกเล่มใหญ่ เดี๋ยวนี้ยังพิมพ์ไม่เสร็จครับท่านประธานครับ คาดว่าจะเสร็จเดือนมกราจะแจกให้ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกรอบหนึ่งครับ โครงการที่ลุ่มน้ำตะวันตก ได้รับ เสนองบประมาณไปที่รัฐบาลนะครับผ่านสภาผู้แทนราษฎรส่วนหนึ่งแล้ว คือโครงการขุดลอก อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันครับแปดร้อยล้าน นะครับโครงการที่สองคือการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจาน เพื่อจะ เอาน้ำทั้งหมดไปใช้ที่อำเภอหัวหินครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้าน ผมจะขออนุญาตขอ อ่านเฉพาะโครงการใหญ่ๆนะครับการพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศูนย์ทรัพยากรธรรมชาติบึงบัว อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์ครับหนึ่งร้อยสิบแปดล้าน นะครับ โครงการเพิ่ม ศักยภาพการกักเก็บอ่างเก็บน้ำ ห้วยไทรงามสองร้อยยี่สิบล้าน โครงการอ่างเก็บน้ำป่าละอูแปดร้อยสามสิบห้าล้านโครงการ กักเก็บน้ำบ้านไทรทอง เก้าร้อยแปดสิบล้าน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบายน้ำ คลองบางสะพาน หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ล้าน โครงการปรับปรุง ปรับปรุงประตูระบายน้ำ ไปคลองบางสะพานโครงการบรรเทาอุทกภัยบางสะพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สองร้อยแปดสิบสามล้าน นะครับโครงการผันน้ำ สู่คลองสายใหญ่เขื่อนปานบุรีไปยังศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัว สองร้อยสิบแปดล้าน โครงการ จัดหาน้ำให้ราษฎรตำบลสามร้อยยอดอำเภอสามร้อยยี่สิบห้าล้าน นะครับ โครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ ไปช่วยพื้นที่ที่แห้งแล้งในอำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจ้าอำเภอเหล่าขวัญ อำเภอหนองปลืออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี อันนี้ต้องเป็นการเจาะผ่านภูเขาเลย หนึ่งหมื่นหกพัน สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท โครงการอ่างเก็บน้ำ บ้านหนองตาตั้ง ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท โครงการ อาคารทดน้ำบ้านด่านพร้อมระบบส่งน้ำตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท นะครับ โครงการ ลุ่มน้ำภาชี นะครับอาคารทดน้ำ บ้านสุกกะเพราพร้อมระบบส่งน้ำตำบลคอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีสามร้อย ห้าสิบหกล้านบาท นะครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตอ่านโครงการใหญ่ๆนะครับโครงการท่อส่งน้ำ อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานอ่างเก็บน้ำห้วยตะแบด เครือข่ายอ่างเก็บน้ำ อันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ สุดท้ายท่านประธานครับ โครงการแก้มลิงทุ่งหิน อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามครับท่านประธานครับ มีงานขุดลอกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านบาท งานประปาสี่ร้อยล้านบาท งานถนนคอนกรีตนะครับรอบทุ่งหินเจ็ดร้อยล้านบาท ศูนย์ประชุมแสดงสินค้าสี่ร้อยล้านบาท งานปรับปรุงถนน ภูมิทัศน์รอบแก้มลิงทุ่งหิน สองพันแปดร้อย ล้านบาทรวมทั้งหมดของทุ่งหิน ห้าพันสามร้อย เจ็ดสิบ ล้านบาท สุดท้ายจริงๆคือโครงการลอก คลองประปา ขอโทษครับ ลอกปากคลองปากมาบอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามครับ หกสิบสี่ละสี่สิบหกล้านบาท รวมที่เราไปศึกษามาสองลุ่มน้ำ ใช้งบประมาณทั้งหมด สี่หมื่น เจ็ดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท กราบเรียนท่านประธานไว้ครับอันนี้คือสิ่งที่อนุกรรมาธิการลุ่มน้ำตะวันตก ได้ไปศึกษามาประมาณยี่สิบครั้ง บางโครงการได้ไปสองรอบครับท่านประธานครับขอบคุณครับท่านประธานครับ